เพลงโปรดมองของวงฟีนิกซ์นะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์A major หรือว่า F sharp minor นั่นเองครับ เริ่มต้นนะครับ เป็นการเล่นตรง pentatonic ตรงนี้นะครับ โอเค มาดูวิธีการเล่นนะครับ เริ่มต้นที่สาย 4 นะครับ ตรงตำแหน่งช่องที่ 11 ตรงนี้นะครับ ทำการกรอ pick นะครับ ต่อไปสาย 3 แล้วก็ hammer on ลงไปที่สาย 3 ตำแหน่งช่องที่ 11 นะครับ ต่อไปเป็นการสไลด์แล้วหยุดเสียงทันทีนะครับ ที่ช่องที่ 14 ตรงบนสาย 3 ตรงนี้นะครับ สำเนียงเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อนะครับ กลับมาที่ตำแหน่งเดิมบนสาย 3 ครับ แล้วต่อด้วยการเล่นสะบัดนิ้วนะครับ หรือทริลนะครับ อย่างนี้ครับ hammer on pull off กลับมากอที่เดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นวลีให้นะครับ วลีแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แค่นี้นะครับ อีกรอบนะครับ ช้าๆนะครับ สาย 4 สาย 3 กลับมาสาย 4 ครับ ต่อไปเป็นการเล่นบนสาย 3 นะครับ hammer on เหมือนเดิมครับ แล้วก็สไลด์ไปหยุดเสียงเหมือนเดิมครับ แต่รอบนี้พอสไลด์หยุดเสียงแล้วให้ย้ายตำแหน่งนิ้วชี้มาตรงนี้เลยนะครับสาย 3 ช่องที่ 9 นะครับทำการเล่นทริลนะครับ อย่างนี้นะครับ สำเนียงจะเป็นนี้ครับ แล้วก็สาย 4 นะครับ มี passing note ตัวนี้เข้ามานะครับ สำเนียงตรงนี้อีกรอบนะครับ โอเค ทั้งหมดใหม่นะครับ ต่อไปเลยนะครับ สไลด์กลับมาครับ สาย4นะครับสาย4นะครับ กลับมาช่องที่7นะครับ ต่อด้วยสาย5ครับ ช่องที่9สาย4ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ครับ ต่อเลยครับสาย5อีกรอบนึงครับ สาย4สาย4นะครับ ตรงนี้อีกรอบนะครับ ต่อนะครับสาย4อีกรอบนะครับ สไลด์ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่น ผมแบ่งตรงนี้เป็นกรุ๊ปนะครับอันนี้ผมจะให้เป็นกรุ๊ปที่1ของโซโล่แล้วกันนะครับทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ครับ โอเค groove ที่1สิ้นสุดเท่านี้นะครับ groove ที่2ต่อไปนะครับ ทำการเล่นบนสาย4ครับตำแหน่งนี้นะครับสไลด์มาช่องที่14ตรงนี้นะครับ แล้วก็หยุดเสียงเหมือนทีแรกนะครับ อีกรอบนะครับ ตรงนี้สำเนียงยากหน่อยนะครับ ทำการเล่นบนสาย4ครับทริวนะครับ สาย5สาย5แล้วก็ยกนิ้วชี้นะครับลงมาสาย4ครับ ตรงนี้นะใหม่นะครับ สำเนียงจะเป็นอย่างนี้ครับ กรุ๊ป2ใหม่นะครับ ต่อเลยนะครับ เป็นการเล่นบนสาย4นะครับ แล้วก็สไลด์จากโน้ตตรงนี้นะครับมาหาโน้ตนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับสาย3สาย4 สาย2 hammer on ลงไปที่ช่องที่12บนสาย2ครับ ตรงนี้ใหม่นะครับ สาย3สาย4สาย2 hammer on นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการสไลด์ ด้วยนิ้วนางครับโน้ตบนสาย3ครับ สไลด์จากช่องที่11ไปหาช่องที่13ครับ ตรงนี้จะสับสนนิ้วนิดนึงครับ ต่อเลยนะครับนิ้วกลางนะครับลงมาช่อง12สาย2นะครับ สไลด์ไปช่องที่14นะครับ นิ้วชี้ครับสาย1ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่สาย2ครับ สำเนียงตรงนี้เป็นอย่างนี้ ดูตรงนี้ใหม่อีกรอบนะครับ groove 2จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมเล่น groove 2ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็น groove ที่3นะครับเป็นการดันสาย ตรง position F sharp minor pentatonic นะครับ เริ่มต้นด้วยการดันสาย3ช่องที่16นะครับขึ้นไป1เสียงครับ เอาลงมาเกี่ยวออกแล้วก็ดันกลับขึ้นไป อย่างนี้นะครับ ต่อด้วยการเล่นนิ้วชี้ที่สาย2ครับ แล้วก็เล่นข้ามสายนะครับ ที่สาย4ช่องที่16นะครับ แล้วก็นิ้วชี้ที่สาย3นะครับช่องที่14นะ ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ครับ ต่อนะครับสาย4ครับ ดันสายสาย3ครับ สาย2สาย4ทั้งหมดช้าๆใหม่นะครับ ต่อนะครับสาย3 four up สไลด์นิ้วชี้มา อีกรอบนะครับ four up สไลด์ ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ครับ ต่อไปเลย เล่นบนสาย 4 นะครับตำแหน่งเฟสที่ 6 นะครับ แล้วก็สไลด์มา ช่องที่ 11 นะครับ อีกรอบนะครับ สาย 3 ช่อง 11 เหมือนกันครับ ต่อไปเลยสาย 2 เป็นการเล่น chromatic นะครับ โน้ตติดกันเลยครับ 4 ช่อง อีกรอบนะครับ ต่อไปสาย 1 ช่องที่ 9 10 สไลด์มาหาช่องที่ 12 ครับ เป็นนี้นะครับ โอเค groove 3ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามช่อง BIG Guitar Studio ด้วยนะครับ มีคลิปสอน แล้วก็มีวิธีการแนะนำการเล่น มีคลิป cover นะครับ หรืออยากให้ทำเพลงอะไร หรืออยากให้สอนเพลงอะไรก็ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ